บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องแปลมาใหม่ๆสดๆร้อนๆหวยซอง VIP ไปเอามาสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง งวดวันที่16กุมภาพันธ์2568เนาะพี่น้อง หวยซองเงินล้านนี่บนนี่บ่เข้าแล้วพี่น้องตารางนี่เข้าหาหนึ่งตรงๆเลขวิ่งก็เข้าหา จับคู่เข้าหาหนึ่งตรงๆพี่น้องเฮาก็ FC ที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ เขาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งตัวเดียวนี่หายากได้ส่วนมากอยากให้สองให้สามไปจังซั่น อันนี้ หวยซองนี่เพิ่นให้มาแค่ตัวเดียวเขาคือเขาหลุดคือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ หวยซอง VIP แอดสิเก็บไว้หมดแล้วพี่น้องทุกอาจารย์ทุกสำนัก ถึงขี่รถก็เก็บไว้นี่หลักฐานของเก่านี่เป็นปึกเลยนี่เห็นบ่นี่ เอาไว้ สรุปโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ หวยซอง VIP ก็คือเข้าหาหนึ่งตรงๆนั่นล่ะ เอามาเบิ่งกันว่าจะได้ตัวใดพี่น้อง เมื่อวันที่16กุมภาพันธ์2568อ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันงวดวันที่16เด้อ งวดวันที่162 5 6 2568หวยซอง วี หวยซอง VIP นะพี่น้องเด้อ บ่งามหรอกพี่น้องตัวหนังสืออดสาเบิ่งเอา เลขวิ่งตัวเดียวนี่ หายากเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้บนให้วิ่งหนึ่งนะพี่น้องเด้อ บนวิ่งหนึ่ง บนวิ่งหนึ่งพี่น้อง ว่าจังไดพี่น้องสายวิ่งมักบ่หนึ่ง แต่ว่ามันมาล่างเลยเด้มาบนอยู่บ่ เมื่อเบิ่งจับคู่บัดนี้ เลขมันเลขเพิ่นหน่อยคู่เลยล่ะมันนั่น16โอ้ยมันคือมาหาหนึ่งล่ะ17 18เป็นไงพี่น้องมักบ่ตรงเลขในใจบ่16 17 18นี่ ที่นี่เบิ่งเลขสามตัวพี่น้องบัดนี้ เพิ่นให้สามคู่ซ้ำนี่ล่ะได้มา ส่วนเลขสามตัว9 1 6 3 1 7 9 1 8ส่วนเลขสามตัวเพิ่นก็ให้มาตาม เลขสองตัวเพิ่นให้มาสามคู่คือกัน เพิ่นให้มาสามคู่ เพิ่นเน้นให้ที่18พี่น้องขอย้ำกลับตัวนำเด้อ เฮาก็อย่าลืมกลับนำ กลับตัวด้วย วิ่งล่างนี่บาดนี้ เลขวิ่งตัวเดียวเขานี่ถือว่าเก่งมันพี่น้องเนาะ ถือว่าเก่งถือว่าแม่นอยู่ 8ที่พี่น้องบัดนี้เอามันคือ8ที่พี่น้องบัดนี้ ล่างให้8จับคู่แต่บนก็มี18เนาะพี่น้อง เพิ่นให้8พี่น้องล่าง8เนาะ ตรงใจพี่น้องเฮาผู้บางคนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนจับคู่นี่ครับ8 0 8 3 8 8 6พี่น้อง สามคู่ สามคู่สามหางเด้อพี่น้องเด้อมีสามคู่ เพิ่นเน้นให้86ส่วนตัวเน้นคือ86เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นคือ86เอา พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ วันที่16กุมภาพันธ์2568หวยซอง VIP บนนี่วิ่งหนึ่ง จับคู่ก็คือ16 17 18เพิ่นเน้นที่18ส่วนเลข3ตัวนี่ก็916 317แล้วก็918ถ้าพี่น้องอยากจะซ้อย9119หรือว่า3773จังซี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันตรงเลขพี่น้องเฮาก็คือตัดคือซ้อยได้หั่นน่ะ ส่วนล่างมันก็ให้80 83 86เพิ่นเน้น86เม็ดเดียวพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้ได้อพี่น้องเด้อถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านได้ มักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม